สวัสดีค่ะ สวัสดีกับเพื่อนๆชาว Atlantica นะคะ วันนี้เราจะมาคุยในเรื่องของ Mercenary ฮิมิโกะเนาะ จากการอัปเดตของเธอนั้นมีอะไรน่าสนใจบ้าง เดี๋ยวเราเข้าไปชมพร้อมกันเลยนะคะ ฮิมิโกะเป็นทหารสายโจมตีไกล ใช้ธนูเป็นอาวุธ ลักษณะการโจมตีเป็นรูปตัว วี สามเป้าหมาย เธอได้พัฒนา skill เพิ่มขึ้นอีกมาอีกสอง skill โดย skill แรกเป็น skill ติดตัว skill นี้มีผลเมื่อฮิมิโกะถูกโจมตีแบบปกติ เธอจะได้รับการฟื้นฟูเลือดให้กับตนเอง และทหารสายโจมตีไกล ไม่รวมตัวละครหลักค่ะ skill ที่สองเป็น skill ติดตัวเช่นกัน ในทุกๆ turn ฮิมิโกะจะมอบ buff ให้กับตนเอง และทหารสายโจมตีไกล ไม่รวมตัวละครหลัก โดยจะเพิ่มเกราะป้องกันทางกายภาพ เกราะป้องกันเวท และเพิ่มค่า เอ พี ค่ะ skill ที่สามเป็น skill กดใช้ คล้ายๆกับ skill Holy ของ Monk เมื่อใช้ skill นี้จะช่วยป้องกันการโจมตีเวทมนต์ได้ถึงสามตำแหน่ง ในแนวราบของฝ่ายพันธมิตร และจะเพิ่มเลือดเล็กน้อยนะคะ skill ที่สี่เป็น skill กดใช้เช่นกัน สามารถใบ้ฝั่งตรงข้ามได้ เมื่อใช้ skill นี้ ฝ่ายตรงข้ามจะไม่สามารถใช้เวทมนต์ได้ พร้อมกับลดเลือดและเกราะป้องกันเล็กน้อยค่ะ ฮิมิโกะเธอยังมี skin ที่เพิ่ม option อีกสาม skin ทำให้เราเพิ่มความสามารถให้เธอได้ดีขึ้นไปอีกนะคะ เรียกได้ว่าอัปเกรดฮิมิโกะครั้งนี้ทำให้เธอน่านำมาใช้ในทีมมากๆเลยสำหรับสาย พี วี พี ไม่ควรพลาดเลยนะคะ ในส่วนของการนำเธอมาจากไหนทำ quest อะไร ขอติดไว้ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ